ข้าวผัดโบราณ ข้าวผัดโบราณก็เป็นข้าวผัดใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน กระเทียมสับ หอมดีแล้วก็ใส่หมูนะครับ หมูที่หั่นไว้แล้ว หมูสุกแล้วก็แหวกกระทะนะครับ ใส่ไข่ ใส่ไข่แล้วยังไม่ต้องตีนะครับ รอให้ด้านล่างสุกก่อน ด้านล่างสุกแล้วก็ตีได้ ตีไข่แล้วก็ข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยนี่เย็นแล้วนะครับ ใส่เลย คะน้าหอมใหญ่ ปรุงรสกันนะครับ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ซีอิ๊วดำ ตัวนี้ก็ใช้ไฟแรงนะครับ มะเขือเทศใส่สุดท้ายนะครับ จัดใส่จานนะครับโรยด้วยพริกไทยป่น ข้าวผัดโบราณ พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ มาพร้อมน้ำปลาพริกนะครับ มะนาว ต้นหอมผักชี แตงกวา จัดเต็มนะครับ มาครบเซตเลย ข้าวผัดโบราณ ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ เด็กชายปามี่คนเดิมนะครับ เหยาะน้ำปลาพริก วันนี้ก็มีเด็กชายโฟตี้มาด้วยนะครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้โห